มาดูคันนี้นะครับเป็น VOLK Golf GTI เป็นตัว Mark 7เลยนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดที่นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้จัดว่าเป็นรถ rare item หายากเลยนะครับ เจ้าของก็ มีความพิเศษชอบความแปลก แล้วก็ชอบความสุดที่ไม่เหมือนใคร ผมพามาดูเบาะอันนี้เลยนะครับ ที่เพิ่งใส่ไปให้ครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Recaro SPX Carbon Fiber นะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวเนี้ยแปลกมากเลยครับ สวิตช์ไฟฟ้าที่อยู่ ที่ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยมีรุ่นไหนที่ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาเบาะเนี่ยโอ้โหเรียกว่าซื้อรถแจ๊สใหม่ๆได้คันหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็คันนี้ก็สั่งชุดรางตรงรุ่นมา แล้วก็ เดินสายไฟใหม่ทั้งหมด เพราะว่า เดิมทีตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษนะครับ คือเบาะเดิมเนี่ยเป็นปรับมือไม่มีไฟฟ้า ผมก็เลยต้องดึงไฟจากตรงฟิวส์ main ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ขั้นตอนที่ยากสำหรับรถยุโรปนะครับ อย่างรถใหม่ๆเนี่ยก็คือตัว แอร์แบ็กนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูว่าคันนี้ผมแก้แอร์แบ็กเพราะว่าเบาะเดิมเนี่ยมีแอร์แบ็ก เบาะเดิมมี airbag seat นะครับ แล้วก็พ่วงระบบฮีตเตอร์จากคนนั่งนะครับ ทำให้การ ล้างระบบหรือการเคลียร์โค้ดเมื่อเราเปลี่ยนเบาะนะครับ นี่ครับตัวแอร์แบ็กตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ผมเคลียร์โค้ดให้แล้วนะครับ เรียบร้อย ตัว ส่วนไฟเตือน belt ก็ใช้ตัวล็อก belt เดิมนะครับ นี่ครับ เสียบปลั๊กก็ทำงานได้เหมือนเดิมปกตินะครับ พยายามคันนี้ผมพยายามทำให้ดูเป็น original ที่สุดดูเดิมๆที่สุดแล้วก็เรียบร้อยที่สุด ตัวสายไฟผมก็เก็บให้เรียบร้อยหมดนะครับ มาดูการทำงานของระบบไฟฟ้าของ Recaro SPX ตัวนี้กันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มาแบบไฟฟ้าง่าย ๆนะครับ เอาแค่ใช้งานได้จำเป็นก็คือชุดเอนนะครับ เอนหน้าเอนหลังไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะเนี่ยครับ สภาพ ไม่ต้องเป็นสภาพดีกว่า นี่มันคือของใหม่ดีกว่านะครับ ก็ตัวเบาะนะครับผ้ากลางเป็น Alcantara สีดำนะครับ และปีกข้างเป็นหนังแท้นะครับ ก็คอนเซปต์เลยเจ้าของต้องการเป็นขอบสีแดงนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะครับ ก็ลงตัวนะครับ ผมว่านั่งดีตำแหน่งคันนี้ผมก็ setting เท่ากับความสูงเท่ากับเบาะเดิมคือปรับเตี้ยสุดนะครับ เราก็ setting ให้เหมาะ balance กับรถนะครับ รถคันนี้ก็ถูก โหลดลงมานะครับ ปรับแต่งลงมาก็ต้องการเบาะที่มี performance มีความกระชับตัวในการขับขี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเด่นของ รุ่นนี้เลยนะครับ น้ำหนักเบาะก็จะเบากว่าเดิม ถ้าเทียบเบาะรุ่นนี้รวมรางก็จะเบากว่าเดิมสัก 6-7 กิโลได้นะครับต่อตัว ตัวนี้ข้างหลัง ของเบาะรุ่นนี้ครับเป็นไดคาร์บอนนะครับ ข้างหลังของเบาะรุ่นนี้จะเป็นไดคาร์บอน แต่ว่าผมติดฟิล์มกันรอยเอาไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เจ้าของรถเข้าไปแกะเอาเองนะครับ อันนี้ครับเป็นไดคาร์บอน จุดเด่นของเบาะรุ่นนี้เลยนะครับ สวยงามมาก ส่วนใหญ่รถที่ใช้กันก็จะเป็นรถพวกซุปเปอร์คาร์ใช้กันนะครับ อันนี้เจ้าของรถก็คงจะมีซุปเปอร์คาร์อยู่แต่ว่าอยากได้เบาะแนวนี้ไว้ใส่รถคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนเบาะใหม่ ว่ามันติดได้ไหมยังไงก็ ดูจากคันนี้เป็นแนวทางก็ได้นะครับมันสามารถใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับอยู่ที่การ setting การปรับแต่งนะครับ คันนี้ผมก็เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับพรมเพิ่มก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ลูกยางปิดหัวน็อตก็ใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าต่อไปว่าจะมีรุ่นไหนแบบไหนยังไง มานำเสนอกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ